ตอนนี้เราสัมภาษณ์กี่โมงอ่ะ ตอนนี้เราสัมภาษณ์สี่โมง พรุ่งนี้เริ่มแล้ว จริงๆเตรียมงานไปสัก สี่สิบเองอะ และนี่ก็คือหนึ่งวันก่อนจะเริ่มงาน Chef's Table หนึ่งร้อยแปดสิบ คน หก เมนูที่เราต้องทำคือตรงนี้ครับ แอปสลัดซุป main dessert ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูเบื้องหลังไปครับ crumble นะแววเสร็จไหมครับ
เสร็จค่ะ
ปลาสารปลาสารเรียบร้อย แต่ต้องบอกก่อนว่างานที่เราต้องเตรียมวันนี้คือเยอะมากทุกคนเด็กแต่ละคนต้องเตรียมอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะอันนี้พี่ขอชิ้นเท่าๆกัน ต้องการทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบชิ้นนะครับ ชิ้นประมาณนี้ เนาะเท่าๆกัน แล้วคือทุกคนอ่ะกำลังวุ่นวายกับงานของตัวเองนะครับห้องนี้อีกโซนหนึ่งก็คือเกวกเตรียมกุ้งนะครับไว้สำหรับจาน main course นี่คือกุ้งขาวที่เราจะเอาใส่ในจาน main course ครับผ่าเป็นผีเสื้อเราจะทำเป็นกุ้งผัดกะปิสตอเกวกให้เกวกเตรียมงานต่อ ออยเรียบร้อยเนาะ ตอนนี้จาน F หมึกยังไม่ได้หั่นนะเจนเนาะกุ้งเหลือแค่เสียบแล้วเดี๋ยวเราไปซูวีที่นู่น หมูหวานนี่เปลี่ยนเป็นสันคอให้น้องหั่นเต๋าให้ ทุกคนเป็นไงบ้าง อันนี้หั่นเต๋าเล็กเลยลูก เออสีอันนี้สวยพี่โด่งพี่ขอช้อนชิมหน่อยลูก ไอ้โด่งเอ้ยกลิ่นคาราเมลเกือบเยอะไปอะกลิ่นไอเนี้ยซีอิ๊วดำอะแต่ได้อยู่เอาจริงเหลือเยอะเหมือนกันนะอันนี้พี่ฝากพี่โด่งขึ้นสต็อกให้หน่อยเนาะ น้ำซุปกำลังขึ้นสต็อกอยู่ดอกไม้ตกแต่งเรียบร้อยทับทิมกรอบไปทำตกลงทับทิมไปทำที่นู่นเนาะที่ทุกคนเห็นนะครับตอนนี้เพิ่งได้ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะยังมีอีกหลายอย่างมากที่เรายังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเร่งมือให้เด็กทำมันก่อนผมต้องออกอาหารด้วยเนี่ยห้องเนี้ยจริงๆตั้งแต่ได้โจทย์มาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเริ่มต้นจริงๆเนี่ยเราต้องลงมาตั้งแต่ระนองแล้วนะลงไปพัฒนาไปบรรยายมีการแข่งขันทำแกงส้มที่ระนองแล้วก็มีการเขาเรียกว่ามีมีการ one P test มีการผมทำ test ประมาณ สี่ห้า รอบอะกว่าจะได้เซตอาหารเนี่ยตอนแรกเราเรา test กันเพราะในทีมในทีมสวนนันก่อนเอ้ยโอเคละมีทีมเชฟมาจากอ่ามาไอ Iron Chef มีผู้ใหญ่มา test อันนี้ไม่ได้ต้องปรับต้องแก้เพิ่มเราก็ปรับตามก่อนจะใกล้ถึงงานแล้วก็ยังมีการปรับอาหารกันอีกรอบหนึ่งเพิ่ง final มาสองวันก่อนแบบอยากให้เคลียร์อยากให้มันมัน make sure ที่สุดอะไรเงี้ยทุกอย่างคือตามนั้นเลยทุกอย่างหน้าตาต้องเป๊ะทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบจานเหลือหลายอย่างอยู่ ที่เพลซอยตะไคร้ยาวเอ้ยเควกให้เพลซอยตะไคร้ยาวเลยก็ได้พอน้องใช้มันซอยตะไคร้แต้งอยู่แล้ว
โอเคเป็นไงเด็กๆของเตรียมหรือยังกระทะพร้อมหรือยังปลาเค็มทอดหรือยัง เตรียมของให้พี่หน่อยเร็วจะไม่ทันแล้วนะจะหมดเวลาแล้ว จะทำหลนปลาเค็มหมูสับ
เหมือนที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันเหมือนทุกอย่างมันดูเรียบร้อยดูง่ายจริงๆยังมีหลายอย่างที่เป็น detail ยังไม่ได้ขึ้นนะบอกก่อนคืนนี้ยังอีกยาวไกลอ่ะ เฮ้ยปลาเต่าเต้ยเมื่อวานของพี่อยู่ไหนอะที่พี่ให้หั่นอะไม่ที่เป็นชิ้นสไลด์อะ โอเคสามทุ่มเหลืออีก detail หลายเมนูครับลุยกันต่อน้องมัดก่อนหนึ่งครั้งเสมอ เพื่อที่จะปิดทางน้ำเข้าแล้วก็ม้วนอีกสองครั้งแล้วเอาตัวเขาเองเนี่ย มามัดอีกรอบหนึ่งเพื่อกันน้ำเข้าถ้าน้ำเข้าแล้วมุดเราเสียทันที ถ้าเราอยากได้แค่เพิ่มบางๆน้องกดลึกๆนิดนึง แต่ว่าจริงๆในแต่ละเมนูเราดูเหมือนเมนูมันจะ simple ก็จริงแต่เรื่องการปรุงเป็นเรื่องที่ยากมากพอมันเป็นความเป็นวังเนี่ยรสเขาจะกินทุกอย่างกลมนวลซึ่งอันนี้คือความยากในการปรุงส่วนเทคนิคเราก็พยายาม blend ให้เทคนิคเข้ามาอยู่แบบ simple ที่สุดแต่ออกมาแล้วมันอร่อยคือผมว่าไม่ว่าเราจะใส่เทคนิคในแต่ละเมนูเยอะขนาดไหนก็แล้วแต่ถ้าปลายทางมันไม่อร่อยมันก็จบอ่ะเออซึ่งซึ่งผมว่าอันนี้ทุกคนน่าจะได้เห็นผ่านจานอาหารทั้งหกจานที่ผมนำเสนอออกไป
เอาโมสาสาพี่อันนี้
ผ่าน ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วครับผม งานเสร็จสัก แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว เดี๋ยวเราลองไปดูว่าพรุ่งนี้งานวันจริงเนี่ยมันจะสนุกแล้วก็ตื่นเต้นแค่ไหนนะครับ ไป เอาจริงๆที่ทุกคนเห็นเหมือนง่ายนะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ง่ายนะ ต้องบอกก่อนว่าเมื่อคืนเราเตรียมงานกันหนักหน่วงมากกันแบบถึงเที่ยงคืนอะซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงของการ pre-cook นะครับ ให้น้องเตรียมไว้เพราะว่าพอเดี๋ยวเราต้อง move ครัวจากครัวที่เป็นครัวจริงจังมาตรฐานแบบนี้ ไปเป็นครัวในวังจริงๆเนี่ยมันจะคนละรูปแบบกัน เราต้องเตรียมให้มันพร้อมที่สุด พอเราไปจัดจานมันจะได้ง่ายแล้วก็สะดวกที่สุด คือเราเตรียมงานมาค่อนข้างดี อันนี้มันแค่ ทุกอย่างมันทัน แต่ผมต้องการให้ทุกอย่างมันเนี้ยบ ทันกับเนี้ยบไม่เหมือนกัน เร็ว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 ให้เวลาอีกสิบนาทีเดี๋ยวย้ายแล้วนะครับ น้องหนูเคลียร์ความสะอาดด้วยลูก เคลียร์ของอันไหนไม่ใช้เคลียร์ลงอ่างเลย โอเคหกโมงแล้วทุกคนพร้อมไหมพร้อมไปจ้ะย้าย ผมภูมิใจมากนะงานเนี้ยผมรู้สึกว่าผู้ใหญ่ให้เกียรติมากๆด้วยความที่หนึ่งผมอายุยังไม่ยังยังเด็กแหละเอาตรงๆในในมุมของคนทำอาหารเราขึ้นลูกใหม่มากๆอายุ ยี่สิบหก ปีเนาะซึ่งการที่ผู้ใหญ่จากหลายๆหน่วยงานให้โอกาสเราให้เป็น host ของงานนี้มันมันเป็นอะไรที่ภูมิใจแล้วก็ขอบคุณมากๆซึ่งแน่นอนว่าผมเชื่อว่างานนี้ทุกคนจะได้เห็นการทำอาหารของผมได้ชิมอาหารฝีมือของผมที่ผมตั้งใจทำกับทีมมากๆ ถ้าถามว่าจะได้อะไรจริงๆผมว่าหนึ่งเลยคือจะได้เห็นอาหารวังในอีกรูปแบบหนึ่งที่มันนำเสนอในรูปแบบของ Western ก็จะได้เห็นว่าจริงๆแล้ววัตถุดิบของระนองมันสามารถไปได้ไกลกว่ามันไม่มันไม่ใช่แค่แกงหม้อหม้อหนึ่งหรือแกงถ้วยถ้วยหนึ่งแล้วแต่มันโดนเอามาเอาความศิลปะลงมานำเสนอผ่านจานอาหารไม่ใช่แค่อาหารจริงๆในงานมันยังมี experience อื่นๆบรรยากาศนิทรรศการนักร้องซึ่งอันเนี้ยทุกคนจะได้เห็นว่าภาพงานทั้งงานทั้งหมดเนี่ยจากวังสวนสุนันทาที่เป็นศูนย์การเรียนรู้เนี่ยให้คนได้เข้าไปดูกันเนี่ยวันนี้มันโดนเนรมิตใหม่จนออกมาเป็นงานวันนี้ผมว่าอันเนี้ยความน่าตื่นเต้นแล้วก็ความน่าสนใจของงานนี้